ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับเดี๋ยวผมเช็คไมค์ก่อนนะผมไปเปลี่ยนไมค์มาใหม่ นะครับก็ หวังว่าเสียงคงจะดีขึ้นนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะผมจะมานำเสนอนะครับการ เขาเรียกว่าอะไรมองข้ามราคาหุ้นนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่ สิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับก็คือเงินปันผลนะแต่ก่อนหน้านั้นนะก็ถ้าใครอยากจะจอยกันนะครับก็เข้าไปที่ ในแว่นนะครับแล้วก็จะมีเลี้ยงกาแฟแก้วเล็กแก้วใหญ่นะซึ่งผมก็จะนำเสนอหุ้น นะครับที่คิดว่าน่าสนใจน่าสะสมน่าลงทุนแบบเอาระยะยาวนะคือถ้าไม่ปันผลก็เติบโตแบบอาจจะกลายเป็นหุ้นหมื่นล้านตัวต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะมีบ้างนะครับที่จะเป็นพวกหุ้นวัฏจักร turnaround ถ้าโอกาสมันมีนะแต่ว่าถ้าโดยหลักใจความแล้วเนี่ยเราก็ต้องการที่จะ ลงทุนระยะยาวนะครับแล้วก็แนะนำเลยนะครับแนะนำว่าสมัครแก้วใหญ่กันนะ150นะครับกดเข้าไปมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะใช้ตัดบัตรเครดิตนะครับ PayPal Shopee Pay หรือ True Money Wallet นะครับเลือกได้เลยนอกเหนือจากนี้ไม่มีนะโอนเงินไม่มีนะครับ โอนเข้าโดยตรงอะไรเงี้ยไม่สามารถที่จะทำได้นะก็คือได้ตามเงื่อนไขนี้เท่านั้นแล้วถ้าใครสมัครแก้วใหญ่ผมมีหนังสืออีบุ๊กให้1เล่มนะครับ ก็อาจจะมีอะไรที่ มากขึ้นนะครับสำหรับแก้วใหญ่แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีอีบุ๊ก1เล่มไปก่อนเนาะนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะก็ผมเคยทำคลิปมาแล้วนะครับเกี่ยวกับ การที่ว่าเก็บเงินวันละ100วันละ50บาทนะครับตามปันผลเดือนละ 20,000 อะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวอันนี้ผมจะต้อง ทำอีกนิดนึงนะแต่ว่าอันนี้ผมจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่าปันผลสะสมนะปันผลสะสมนะคือ หัวข้อนี้ก็คือเรียกว่า ราคาหุ้นคือมายานะครับเงินปันผลนะของจริงนะเงินปันผลของจริงฉะนั้นการเลือกหุ้นปันผลเนี่ยเราต้องเลือกหุ้นปันผลที่เรียกว่า เขาเรียกว่าเงินปันผลเติบโตก็จะดีนะครับหรือว่าเงินปันผลเยอะซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่เงินปันผลเยอะก็คือผมให้แบบ หาเงินปันผลสักประมาณเกิน 5% ขึ้นไปถึง 10% เนี่ยผมว่ามีนะแล้วก็เป็นหุ้นที่ดีด้วยนะครับหุ้นที่ดีก็ ยั่งยืนปันผลสม่ำเสมอนะไม่อย่าไปให้ติดกับดักหุ้นปันผลนะครับฟังดีๆนะอย่าไปติดกับดักหุ้นปันผลโดยการซื้อหุ้นที่มันอาจจะปันผลแค่ครั้งเดียวหรือปันผล แล้วลงเละเทะนะครับก็คือ หุ้นที่มันแพงเกินไปนะซึ่งช่วงนี้เป็นหุ้นที่เรียกว่าราคาสมเหตุสมผลพอสมควรอาจจะมีถูกกว่านี้นะครับหรือว่าอาจจะถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำการบ้านกันเองนะไม่มีใครบอกเราแน่นอนบอกเราไม่ได้บอกไปถ้าผิดขึ้นมาเราก็จะ คนที่บอก ก็เสียนะแล้วก็คนที่ซื้อตามก็เสียหายนะฉะนั้นการที่ว่าเราจะฟังจะพูดจะคิดจะทำอะไรเนี่ย เราก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับแล้วก็เป็นการตัดสินใจของเราเองนะครับ ไม่ใช่การตัดสินใจของใครเลยนะฉะนั้นจะมา เราไม่ได้มีการบังคับอะไรกันถูกต้องไหมฮะแต่ว่าเราแบบว่าพูดให้เชิงข้อมูลนะทีนี้มาดู ตารางกันนะผมจะมีบอกวิธีดูหุ้นปันผลที่ไม่ติดกับดักปันผลด้วยดูคลิปเก่าๆได้นะ แล้วก็จะมีบอกเกี่ยวกับการปลดหนี้การสำหรับคนที่มีหนี้ก็ดูคลิปเก่าๆได้นะทีนี้มาดูนะครับผมยกตัวอย่างอยากจะให้เห็นผลชัดเจนนะผมก็เลยให้ออมวันละ500นะวันละ500วันละนะ500ก็คือเดือนละ 15,000 อันนี้เป็นเคสที่สุดโหดนิดนึงนะครับ ผมให้เวลา20ปีเพื่อเกษียณนะ แล้วก็ซื้อหุ้นปันผลเนี่ย เขาเรียกว่า 10% นะครับประมาณ 10% นะแล้วก็ซื้อสะสมไปเรื่อยๆนะอันนี้เป็นเคสเป็นตัวเลขสมมุตินะผมเน้นอีกนิดนึงเป็นตัวเลขสมมุตินะครับความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่ตามนี้ ไม่ใช่มาถามบอกพี่ไปหาได้ที่ไหนเหรออะไรยังไงเป็นหน้าที่ของเราต้องหาเองนะ ไม่ใช่หน้าที่ผมแน่นอนนะครับเป็นหน้าที่ของ เพื่อนๆทุกคนนะลองดูว่าเคสแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ถ้าออมวันละ500เนี่ยเท่ากับเดือนละ 15,000 ปีละ180,000นะ ทีเนี้ยเราก็จะมีเงินปันผล อยู่ที่ ซื้อปีแรกนะครับมีเงินปันผลอยู่ที่ 18,000นะ 180,000 ก็ 18,000นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับถึง20ปีเลยผมวาร์ปเร็วๆเลยนะเพราะว่าอันนี้ผมตารางนี้ผมเคยพูดไปละ เราก็จะมีเงินสะสม10ล้านแต่ว่าอันนี้เป็นมายา ไอ้แถวเนี้ย มายาเงินในพอร์ตเป็นมายา เพราะมันสามารถขึ้นลงได้10ล้านจะเหลือ5ล้านก็ได้นะในช่วงจังหวะแบบนี้ นะครับเป็นไปได้นะหรือว่า10ล้านจะขึ้นไป20ล้านก็ได้ นะครับมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นของจริงนี่ผมอยากให้ดูส่วนนี้คือปันผล แต่ว่า criteria เงื่อนไขคือเราต้องเลือก หุ้นปันผลที่ดีนะเจอหุ้นที่ดีจริงๆนะครับเงินปันผลเนี่ยแต่ละปีเป็นแบบนี้นะปีสุดท้าย20ปีสมมุติเราจะเกษียณปีที่20ทุกอย่างต้องใช้เวลานะครับไม่มีวันนี้วันพรุ่งนี้หรือว่ารวดเร็วทันใจนั่นก็คือต้องไปซื้อสลากกินแบ่งนะครับไม่งั้นท่านต้องเก่งมาก ไม่แน่ถ้าอาจจะเป็นคนเก่ง ใช้เงิน5ล้านเป็น20ล้านภายใน2ปีอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้เถียงอะไรนะแต่ว่าถ้า5ล้านของท่านกลายเป็น2ล้านเหลือ2ล้านอะไรเงี้ยอันนี้มันก็เจ็บปวดใช่ไหมฉะนั้นเราใช้ค่อยเป็นค่อยไปเราไม่ใช่เราต้องเข้าใจเราก่อนว่าเราเป็นคนเก่ง หรือเราเป็นคนธรรมดาทั่วไป ถ้าเราเป็นคนธรรมดาทั่วไปเนี่ย เราอย่าไปคาดหวังเยอะนะอย่าไปคาดหวังเยอะนะครับก็ประมาณเนี้ย ท่านก็จะมีเงินปันผลในปีที่20อยู่ที่ประมาณ1ล้านนะ เอาหาร12เลย คิดสดๆเลยนะครับหาร12เนี่ย ก็จะได้ตกเดือนละ 85,000 85,000นะครับถ้าปีที่10ล่ะปีที่10นะ ปีที่10ก็คือนี้นะ หาร12ก็จะได้เดือนละ 23,000 นี้เป็นเงินปันผลต่อเดือนนะครับ เขียนว่าปันผลต่อเดือนนะ อันนี้เป็นปีที่20อันนี้เป็นปีที่10นะ ตรงเนี้ย ผมว่าถ้าท่านทำดีๆนะ ไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นนะแต่ว่าผมว่าถ้าท่านทำดีๆก็มีโอกาสนะมีโอกาสเป็นไปได้นะทีนี้ผมอยากจะไฮไลท์อันนึงเนี่ยอันนี้จะเป็น curve เลย เงินปันผลสะสมนะครับสะสมตลอด20ปีที่เราได้เงินปันผลมาเรื่อยๆเนี่ยนะแต่อย่าลืมเรื่องหักภาษีด้วยนะอันนี้ผมไม่ได้คิดนะครับเพราะหักภาษีเงินปันผล 10% นะ อันนี้ผมไม่ได้คิดนะที่ต่างว่า ได้หมดนะ ตรงเนี้ย เงินปันผลสะสมเห็นไหมจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับปี20ปีท่านจะได้เงินปันผลสิริรวม7ล้านกว่าบาท นะ7ล้านกว่าบาทในขณะที่เงินต้นที่ท่านลงไปประมาณสัก10ล้านนะ เงินปันผลก็เรียกว่าแทบจะ พอๆกับเงินต้นละแต่ว่าถ้าท่านโชคดีถ้าเราโชคดีนะครับเลือกหุ้นถูกตัว เฮ้ยพอ10ล้านอาจจะกลายเป็น20ล้านก็ได้นะครับ มันเป็นไปได้นะหรือจะหดเหลือ5ล้านก็ได้แต่เงินปันผลเราก็ยังได้ ในระดับถ้าเราเลือกหุ้นดีนะในระดับที่เรียกว่าเราอยู่ได้ก็แล้วกัน ผมใช้คำว่าอยู่ได้นะแล้วก็เราไม่ต้องทำงานไง เราลุกทูไปคือเหมือนกับว่า มองข้ามราคาไปนะครับแล้วก็ ทำตัวกินใช้ตามปกตินะอยากจะทำอะไรที่รักเพราะทุกคนไม่ได้รักที่จะลงทุนทุกคนเนาะ นะก็ทำไปเลยจะปลูกต้นไม้ จะไปเที่ยวจะขายของออนไลน์หรือว่า จะทำอะไรก็แล้วแต่นะทำได้ถ้าเรามีอิสระภาพนะเหมือนอย่างที่ผมเป็นอย่างทุกวันนี้นะ ผมก็จะมีเงินปันผลที่อยู่ได้ เดือนหนึ่งก็เรียกว่าหลักแสนนะถ้าเฉลี่ยนะครับ ก็มันก็เลยกลายเป็นว่า ผมอยู่ได้นะแต่ว่าหุ้นมันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะลองดูนะครับลองดูว่าวิธีนี้มันจะทำให้ใจเรานิ่งไหมทำให้ใจเราสงบไหมเพราะว่าทุกคน ไม่ว่าคุณจะรวยแค่ไหนนะคุณก็ หนีความทุกข์ไม่พ้นนะคุณจะเก่งแค่ไหนนะคุณก็หนีความทุกข์ไม่พ้น นะครับหรือว่าคุณจะจนคุณก็หนีความทุกข์ไม่พ้นคุณจะสุขภาพดีคุณก็หนีความทุกข์ไม่พ้นถ้าไม่งั้นนักกีฬาเก่งๆก็ต้องไม่มีความทุกข์จริงไหมก็ต้องมีแต่ความสุขใช่ไหมฮะแต่ว่าการที่ว่าเรามีเงินเพื่อที่จะให้ชีวิตเรามั่นคงมาเริ่มต้นวันนี้นะใครอายุเยอะแล้วอย่าท้อนะครับ ทำนิดทำหน่อยคุณได้นิดได้หน่อยก็ยังดีแต่ถ้าใครอายุน้อยๆ คุณรีบทำเลยนะแล้วถ้าใครเป็นหนี้เป็นสินไปดูคลิปเก่าๆนะ พยายามปลดหนี้ปลดสินอย่าสร้างหนี้ใหม่นะครับชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ นะผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสมัครสมาชิกกันได้นะเพราะว่าลงทุนในความรู้ผมคิดว่า เป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะก็จะมีที่เป็น member นะครับกับที่ให้ดูทั่วไปนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีประสบความสำเร็จผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านอย่าท้อนะครับท้อเป็นถ่านนะครับ ถ่านเป็นเพชรนะครับสวัสดีครับ